นะโดยให้เราเนี่ยออกแบบทางเชื่อมเลือกที่อยู่ข้างๆนะครับ
ครัวขอห้องครับ
อ้าว จ๊อบทำไมมาสาย เวลาสองชั่วโมงที่เหลือนะครับรีบทำแล้วก็ให้ส่งภายในคาบเรียนนี้นะครับตอนนี้ครูโพสต์งานไว้เรียบร้อยแล้วอยู่ในคลาสรูมนะครับ
เอ้าโทรศัพท์แบตหมดอีกแล้วเนี่ย เจ็บเพื่อนยืมสายชาร์จหน่อยดิ
เออได้ อย่าลืมคืนนะ
ขอบคุณมากเพื่อน ทำไมมันร้อนอย่างนี้วะ
เฮ้ยจอมทำไมชาร์จไปเล่นไปวะ
ไม่ไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวเอง
พัดลมก็เปิดแอร์ก็เปิดคอมก็เปิดแถมชาร์จไปเล่นไปอีกรู้ไหมมันมีแต่ข้อเสีย
เออเออเดี๋ยวถอดให้ก็ได้
เฮ้ยถอดแค่สายชาร์จจากมือถือแต่เสียบหัวชาร์จทิ้งไว้ได้นะรู้ปะมันสิ้นเปลืองพลังงานอ่ะแถมทำให้เกิดอันตรายถึงขั้นสายชาร์จระเบิดได้ด้วยนะ
เออรู้แล้วน่ะแค่นี้บ่นจังเลย
เฮ้ยถ้าขับแบบนี้อะจอดเลยจอดเลย
ใครวะเจ็บแล้วเป็นไรกับเพื่อนรถดับ
ฮะบอกแล้วไงให้ขับรถดีๆอ่ะ นี่แหละครับทุกวันนี้นะครับสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับพวกเราก็คือพลังงานนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าหรือรถที่ใช้พลังงานจากเชื้อเพลิงเพราะข้อดีของพลังงานเนี่ยมีมากมายโดยเฉพาะพลังงานหมุนเวียนที่จะไม่มีวันหมดไปอีกทั้งยังมีความน่าเชื่อถือยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยแถมยังประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วยนะครับ
ไปไหนช่วยก่อนดิเต้ช่วยรถก่อนดิรถดับน่ะ
เนี่ยรถดับไปดูนี้ก่อน
และทุกคนรู้ไหมครับว่าพลังงานที่เราใช้กันเนี่ยมีค่ามากเลยนะครับเพราะถ้าไม่มีพลังงานเหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ยพวกเราก็คงไม่สะดวกสบายแบบนี้หรอกครับเพราะฉะนั้นนะครับพวกเรามาช่วยประหยัดพลังงานเพื่อให้พลังงานอยู่กับพวกเราเป็นนานๆโดยไม่ใช้พลังงานให้สิ้นเปลืองกันเถอะครับ
ช่วยก่อนดี
เต้ไปรถก่อน
หวังว่าหลังจากนี้ทุกๆคนจะใช้พลังงานอย่างรู้ค่า
รู้รัก
รู้จักพลังงาน